Deposit Photos Music.
สวัสดีครับ ผมนติ๊ก LTG นะครับผม ช่อง YouTube ก็จะเป็น LTG SHOW นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเตรียมอุปกรณ์ไปตกแมตช์ปลาเก๋าบางขุดกัน แมตช์ปลาเก๋าบางขุดก็จะเป็นปลาตันนะครับผม ตกออกปลา เป็นปลาเก๋าปลาหมอกระพงใหญ่นะครับผม เนี่ยบ่อบางขุด original เลยเนี่ย ก็จะมี พื้นที่ สิบสอง ไร่ ก็กว้างพอสมควรนะครับผม ปลาก็ อยู่ในนั้นมากมายเลยหลากหลายสายพันธุ์ อุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ใหญ่นิดนึงนะครับผม เพราะเป็นแบบปลาใหญ่ ก็จะใช้อ่า Daiwa Crossfire นะครับผม spin เป็น Daiwa Crossfire เบอร์ สี่พัน กับ หกพัน นะครับ ที่เอาไปใช้ เพราะว่าเราจะต้องใส่สายใหญ่ แล้วก็จะมีบางช่วงบางจังหวะที่เราจะต้องตีออกไปไกลๆนะครับผมตรงกลางเพื่อตามหาปลากลับมา แล้วก็ รอก Seven Day Black Panther นะครับ ตัวนี้กำลังเบรกดีมากเลย จุสายได้เยอะ ผมเอาไป jig ทะเลใส่สายได้เยอะสบายๆนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะใช้เหยื่อประเภทปลายางนะครับผม ปลายางเป้าใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆเข้าไว้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น น้ำเช้า แต่พอสายลงมาผมจะใช้เหยื่อ Air Off เอ็ม โอ เอฟ นะครับผม เอ็ม โอ เอฟ นี่เป็น action จมโคงนะครับ เป็นเหยื่อ sink จมโคง ใช้ได้ดีเลยนะครับ กับปลาเก๋าปลาหมอตกปลาหลายท่านรู้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพของมัน และเหยื่อแข็งตัวก็จะเป็นเหยื่อ jig ขนาด สามสิบ กรัม ตัวนี้เป็นของ แอล เอฟ นะครับผม Smash สามสิบ กรัม สายที่ใช้ก็จะเป็น พี สาม ดูลาคิงนะครับ ดูลาคิง Maxi นะครับผม เราก็จะเน้นกันที่ พี สาม พี สี่ กันเลย คันที่ใช้ก็จะเป็น สองถึงสี่ Power Max นะครับผม Power Max นี่ก็จะ cast ได้ดีนะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งยอดนิยมของ LTG เลย คันที่เอาไปเนี่ย weight อ่อนสุดที่ผมเอาไปเนี่ยมันก็จะเป็น New Big G New Big G สิบ ยี่สิบ นี่เป็นคันสองท่อนนะครับรอกที่ใช้ก็จะเป็น Seven Day Bubble Bee ถ้าช่วงทำระยะตีไกลๆเนี่ย ดี ไนน์ พัททูเนี่ยครับ เป็นคันลายผ้า สิบ ฟุต เก้า ฟุต เนี่ยครับใช้ได้ตีทำระยะได้ จริงๆแล้วมันเป็นคันที่เอาไว้ ตกปลาสวาย ตีปลาแข่งนะครับปลาสวาย แต่ว่าเรามาใช้งานแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นปลาใหญ่ เดี๋ยวพอโหลดอุปกรณ์เตรียมของเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปชมแมตช์ตกเก๋าหมอบางขุดกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน เปิดทริปเก๋าบางขุดนะครับ คืนฝนน่าจะตก เดี๋ยวจะปล่อยตัวนักกีฬาเข้าบ่อแล้วนะครับ เริ่มลงทะเบียนกันแล้ว เช้ามาใครมาถึงก็เติมพลังงานได้ก่อนเลย มีข้าวต้มเลี้ยง
มาแล้วครับหนึ่งตัว
ตัวแรก ตัวแรกใช้ Power Max
ตัวที่สองครับ ตัวแรกขายไปแล้ว
นี่เอา forty-nine เข้าช่วย ตามอยู่ใน
สองตัวแรกครับ นี่แล้ว
ส่วนที่นายช่วยได้ครับ โอ้โหกระเด็น ตอนนี้ก็ช่วงพักชั่งปลานะครับ ชั่งปลารอบแรกครับว่าปลาขึ้นจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ ต้องเดินหานะครับ ปลามันกระจายกระจายอยู่ทั่วเหมือนกัน
ยกเหรอ ยกหรือช้อน
ผมชอบเป็นปลา พัดขอคี ออกนะครับ กินสุดคอเลย อ่าพัดไปช่างสิ วันนี้ก็จบแมตช์เก๋าหมอกระพงบางขุดนะครับ นักตกปลา ห้าสิบหก ห้าสิบหกท่านนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับ มันกินกระจายทั่วบ่อต้องเดินต้องเดินหาหน่อยบางจังหวะมันก็กินไกลเลยนะครับผม ใช้เหยื่อใหญ่ๆวันนี้ นี้ก็ ถือว่า พอได้อยู่ครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงกับรวยนะครับเพราะว่าบางบาง มันเป็นบางจังหวะบางตัวกินไกลลิบเลยนะผมต้องตีสวนลมออกไปนะครับก็ แบ่งๆกันไปนะครับอารมณ์บุฟเฟ่ต์แบบประมาณนี้ครับได้มากได้น้อยนะครับก็มาร่วมๆสนุกกันเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ